สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนี่หรือคุณพ่อพร้อมคุยนะครับ ผมอาจารย์บิลลี่นะครับ หรือว่าคุณพ่อบิลลี่นั่นเอง หรือว่าครูหมีนั่นเองนะครับ ผมวันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องน้องๆม.ปลายตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 ให้พวกเราฟังกันนะครับ ผมในฐานะคุณพ่อด้วย แล้วก็ในฐานะอาจารย์ด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะน้องๆม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเขามีอะไรที่มันมีความพิเศษ มีความแตกต่าง และมี wow factor มากๆนะครับผม ก็ จุดสำคัญที่ผมพอไปสอนตอนน้องๆม.4 แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงจนถึงน้องม.6 เนี่ยม.4 เนี่ยเป็นมัธยม ที่มีความ กระตือรือร้นค่อนข้างสูง มีแรงมี energy ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วมันสามารถผลักดันเขาเนี่ยไปได้ไกลค่อนข้างมากเลยนะฮะ คือมันมีเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างม.ต้นมาถึงม.ปลายเนอะ แล้วยังไม่มีความกังวล ของการที่จะเข้ามหาลัยมาเบียดเบียน แล้วก็มีเป็นความ fresh มีความใหม่ของการเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ น้องม.4 เนี่ยที่ผมไปสอนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ มีความกระตือรือร้นในการเล่น ในการเรียน ในการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะ แต่ก็จะมีทั้งบางคนนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอะไรเลย แล้วก็แรงก็ไม่ค่อยมี อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็คือจุดที่ทั้งผู้ปกครองแล้วก็พ่อแม่เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยดูแลได้นะครับ ว่าพาเขาไปเจอ เยอะๆ พาเขาไปสถานที่อื่นๆ แล้วก็ให้เวลากับเขาหน่อยนะครับ รวมถึงการที่ว่าพาเขาไปดูว่าในโลกภายข้างนอกเนี่ย ทั้งอาชีพการงาน ทั้งโลกภายข้างนอก โลกข้างนอกเนี่ยเขาเป็นยังไง เมืองนอกเขาเป็นยังไง เมืองไทยเขาเป็นยังไง อันเนี้ยเราสามารถที่จะเปิดโลกให้เขาได้ แล้วก็ให้เขาเห็นนะครับ น้องม.4 เนี่ยผมสอนวิชา personal finance นะครับ ให้เขาฟัง ก็จะเล่าถึงเรื่องว่าชีวิตในการทำงานเป็นแบบไหน ชีวิตในการเรียนเป็นแบบไหน แล้วก็ชีวิตในการที่เราจะจบออกจากมัธยมไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เวลาเข้าไปเรียนในมหาลัยแล้วเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกแบบไหน เขาจะเจอเพื่อนอย่างไง เล่าให้เขาฟังเรื่อยๆครับ น้องเขาก็จะค่อนข้างมีคำถามเยอะ ชีวิตที่การที่ไปอยู่ในผับนะครับ ว่าใช้ชีวิตในผับแบบไหน เพื่อนที่ทำงานเป็นแบบไหน เพื่อนที่โรงเรียนเป็นแบบไหน เพื่อนที่เป็นมหาลัยเป็นแบบไหน เราก็เล่าให้เขาฟัง เล่าประสบการณ์ให้เขาฟังครับ ในขณะที่ว่าเราก็สอนเรื่อง personal finance ไปด้วย เพราะว่า personal finance เนี่ยมันเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยทั้งชีวิตเลยเนาะ ก็คือการรู้จักการเก็บเงิน การรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมาเกษียณตอนไหน แล้วก็ให้เขาเห็นภาพรวมกว้างๆตั้งแต่ตอนนี้ครับว่า อ๋อ นี่คือสิ่งที่เขาจะเจอในอนาคตนะ ช่วง phasing ของตอนเรียนมหาลัยที่ต้องใช้เงิน ตอนเริ่มทำงานต้องเก็บเงิน เก็บเงินเสร็จปุ๊บต้องวางแผนการเกษียณเป็นแบบไหน การออมก่อนเนี่ยมันได้เปรียบเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็วางเหมือนเขาเรียกว่าเล่าให้เขาฟังให้เขาเกิดความ wow factor นะว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ตอนที่ผมสอนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านอย่างเงี้ย ผมก็เอา ไอ้โบชัวบ้านน่ะมาให้เขาดูเลยเนอะว่าบ้านในแต่ละไซส์เป็นแบบไหนราคาเป็นแบบไหนคุณต้องเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อที่คุณจะได้เตรียมตัวว่าหลังจากที่คุณจบออกไปแล้วเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับในขณะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมไป AFS เนี่ยเล่าให้น้องๆฟังว่าจริงๆระดับม.ปลายเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานเป็นพาร์ทไทม์กันบ้างแล้วบางคนนะครับคนที่อยากจะได้รายได้พิเศษเขาก็ทำงานพาร์ทไทม์บางคนก็อาจจะเป็นบ้านที่รวยหน่อยที่ตอนที่ผมอยู่ ซานโตนิโอเท็กซัสอเมริกานะครับเขาก็อาจจะแค่อยู่บ้านเฉยๆแต่เขาก็จะเห็นภาพรวมว่าอ๋อถ้าคนที่อยากจะมีการ รวยมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นก็คือต้องทำงานไม่ใช่จากการที่อยู่ที่บ้านเฉยๆแล้วก็ขอเงินแม่ เพื่อให้เขาได้การทำงานเนี่ยมันเพื่อให้เขาได้เห็นภาพว่าการทำงานมันเพื่อให้ได้เงินแล้วเงินเนี่ยมันไปตอบสนองความต้องการของเราในอนาคตว่าถ้าสมมุติว่าเรามี demand เท่านี้งั้นแสดงว่าเราก็ต้องทำเงินให้เท่านี้ถ้า demand เรามากขึ้นเงินเราก็ต้องมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น balance กันเองก็ต้องให้เขาเห็นภาพว่าสิ่งที่เราปูพื้นฐานตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยคือตัวที่เขาจะเริ่มเข้าระดับโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นแล้วบางคนที่ทำงานได้ก็อยากจะให้ไปทำงานจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับก็จะเล่าให้เขาฟังว่าการทำงานเป็นแบบไหน บางที่ก็อาจจะรับเด็กมัธยมปลายบางที่ก็อาจจะเป็นรับเด็กมหาลัยเลยอะไรเงี้ยครับหรือการทำงานหลายเด็กหลายคนในห้องผม ก็จะเริ่มรับจ้างแปลซับ ที่อยู่ในโลกออนไลน์บ้างมากมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงก็คือเขาก็ทำคุกกี้กับบราวนี่ขายซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเขาก็ทำจริงจังแล้วก็สามารถเก็บหอมรอมริบตัวเองได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ผมจะเห็นเลยว่าเด็กอ่ะมันจะเริ่มมีความ ชัดเจนในตัวเองในช่วงระดับม.ปลายซึ่งถ้าพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือว่าครูเนี่ยสามารถที่จะช่วยผลักดันอะไรช่วงนี้ได้เนี่ยให้เขาเห็นภาพมากขึ้นเห็นความต้องการมากขึ้นบางคนเขาเก่งเรื่อง graphic design ก็สามารถที่เขาหาหนทางทำเป็นฟรีแลนซ์ตรงเรื่องพวกนี้เข้าไปเพิ่มเติมได้อีกนะครับอันนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วก็หน้าที่ของอาจารย์ที่จะช่วยให้เขาเปิดโลกแล้วก็เห็นว่ามันเนี่ยมันคือโอกาสของคุณนะคุณลองไปทำดูคุณเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะต่อยอดในอนาคตได้ซึ่งพวกนี้นะครับผมคิดว่าระดับม.ปลายเนี่ยเป็นระดับที่ energy กำลังดีนะครับมีความกระตือรือร้นในการอยากรู้เรื่องเงินไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อยาก achieve ต่างๆช่วงนี้คือช่วงที่มันต้องดันให้เขามีไฟมากมากขึ้นนะครับแล้วก็อัดให้เขามากๆเลยก็คืออัดหมายความว่าก็คือให้ energy ให้ความแบบ ความรักเขาแล้วก็ให้แรงผลักดันแรงกระตุ้นให้เขาครับว่าถ้าอะไรที่เขาแบบลองแล้วก็ลองชี้ทางให้เขาเห็นแล้วก็พาเขาไปเจอพาเขาไปมองผมว่าช่วงนี้มันก็จะทำให้เขามีแรงได้มากขึ้นโดยเฉพาะม.4 ครับผมเห็นน้องอ่ะ พอม.4 ม.5 เนี่ยก็จะมีเรื่องของเรื่องเพื่อนๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น พอถึงม.6 เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมหาลัย มันเริ่มมากขึ้นจนน้องๆเขามีความเครียดและมีความกดดันมากขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดที่ทำให้เห็นว่าช่วงม.4 ม.5 เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการที่ว่าจะเริ่มให้เขาเริ่มค้นพบตัวเอง ถ้าใครที่จะสามารถไป AFS ไปเมืองนอกได้ผมก็แนะนำให้ไปนะครับ หรือว่าไปอยู่คนเดียวลองหาประสบการณ์ชีวิตดู หรือว่าลองแบบ ไปใช้ชีวิตดูในแต่ต่างประเทศก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ช่วยให้เขาสามารถที่ค้นพบตัวเองมากขึ้น ซึ่งไอ้การค้นพบตัวเองเนี่ยมันทำให้ตัวเองเขาสามารถเข้าใจในจิตใจว่าตัวเองต้องการอะไรมากขึ้น แล้วก็ รู้ว่าวันๆหนึ่งเราควรต้องไปทางไหน มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องหาให้ได้ภายในม.4 ม.5 ม.6 แต่ต้องเป็นจุดที่เริ่มที่ควรจะต้องคิด เพราะว่า ผมเห็นน้องหลายคนนะครับ พอม.4 เนี่ยแรงก็ดี พอถึงม.6 แรงเริ่มตก พอแรงเริ่มตกแล้วก็เหมือนจะไม่เอาอะไรเลย แม้กระทั่งทำข้อสอบก็ไม่เขียนเลยครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นความน่ากลัวนะ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่า น้องหลายคนเนี่ยรู้จักหน้าที่ตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง พอเจอแรงปะทะก็เริ่มลด เริ่มแผ่วแผ่วแผ่วจนไม่อยากเอาอะไรเลย เพราะว่าด้วยความว่าเรียนในระบบของเมืองไทยมันอาจจะหนักเครียดนะครับ อันนี้พ่อแม่หรือว่าครูๆต้องคอยเข้ามาช่วยเหลือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็คือต้องให้เด็กเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นระบบเป็นแบบนี้ เราสามารถทำแบบไหนได้บ้าง แก้ปัญหาแบบไหนได้บ้าง แล้วก็เราสามารถที่จะช่วยประคบประหงม แล้วก็รับฟังเขาได้มากขึ้นครับ อันนี้มีความสำคัญ ผู้ปกครองในช่วงม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ การสร้างความเข้าใจแล้วก็การสร้างตัวตนของเขาเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างพีคครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เขาแบบ ไปออกไปหาในความสิ่งโลกที่เขาต้องการมากขึ้นนะครับ ว่าเขาต้องการแบบไหน เขาอยากเห็นโลกเป็นแบบไหน ให้เขาไป explore หรือการไป join กับพวก volunteer ต่างๆข้างนอกเนี่ย มันก็ทำให้เขาเห็นภาพเลยมากขึ้นครับ เพราะว่าการทำ activity หรือว่า volunteer อะไรข้างนอกเนี่ย มันสามารถที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถอิ่มเอมตัวเองได้ แล้วก็สร้าง ความรู้องค์ความรู้ของตัวเอง เหมือนสร้าง structure ตัวเองอะครับ ให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น ให้รู้ว่าอยู่กับสังคมเป็นแบบไหน แล้วก็ให้รู้ว่าการอยู่กับแต่ละบุคคลเป็นแบบไหน ช่วงนี้คือช่วงที่เขาสามารถปั้นแล้วก็สร้าง ตัวเขาเอง โครงสร้างของตัวเอง และความคิดของตัวเองได้ค่อนข้างดีครับ ช่วงนี้คือช่วงที่เป็นพีคและช่วงที่ควรที่จะต้องพาเขาออกไประบายเยอะๆครับ ไปทำกิจกรรมบ้าง ไปเห็นโลกบ้าง ให้เข้าใจผู้คนบ้าง ให้เห็นสิ่งรอบข้างบ้างนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เงินเยอะนะครับ แต่ก็ให้เป็นเหมือน activity แล้วก็ให้เขาเพิ่มมุมมองแล้วมองการค้นหาไปเรื่อยๆครับ ผมเห็นน้องๆหลายคนก็ตั้งแต่ม.4 ก็จะมีการ มีแรงผลักดันอันนี้ดีครับแล้วก็สามารถที่จะ encourage เขาไปเรื่อยๆทุกๆปีได้แต่น้องบางคนนะครับ เขาก็จะมาแบบที่ไม่พูดบ้างด้วยความที่ว่าเขาอ่อนบ้างไม่มีเพื่อนบ้างอันเนี้ยน่าเป็นห่วงพ่อแม่ผู้ปกครองเองแล้วก็คุณครูเองก็ต้องคอยช่วยดูครับว่าอันไหนคือสิ่งที่เขาชอบจริงๆเราก็ค่อยๆป้อนตรงนั้นให้นะครับหรือว่าค่อยๆพาเขาไปตรงนั้นในจุดที่เขาชอบเพื่อให้เขาได้เสริมทักษะในสิ่งที่เขาชอบเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในการระบบการเรียนเองครับผมว่าการที่ออกไปในมหาลัยในสิ่งแล้วเขาไปได้เรียนในสิ่งที่เขาชอบเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตในชีวิตเขาได้ค่อนข้างดีซึ่งม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเป็นช่วงที่ค้นพบตัวเองว่าเขาชอบอะไร แน่นอนบางคนเขาไม่ได้เหมาะกับการที่ไม่ได้เก่งเรื่องการเรียนมากแต่เขามีเรื่องการวาดรูปที่ดี พ่อแม่ผู้ปกครองก็ควรที่จะหรือว่าครูเองก็ควรที่จะเริ่ม assign งานที่สามารถที่จะใช้ skill ทางด้านนี้ที่เขาถนัดเนี่ย ช่วยเอามาเป็นคะแนนบ้างช่วยเอามาเป็นตัว encourage ตัวเขาเองบ้างไอ้นี่ก็คือต้องสังเกตครับเพราะว่ามันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยที่เรียนตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 แต่เขาเก่งเรื่องการวาดรูปได้ค่อนข้างดีมาก แต่เรื่องวิชาการหรือเรื่องการเรียนอะไรเนี่ยเขาไม่เอาเลย แต่ถ้าไปเป็นเรื่องนักวาดเรื่องอะไรพวกนี้เขาใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ทั้งผู้ปกครองทั้งโรงเรียนแล้วก็ทั้งอาจารย์เองก็ต้องเหมือนทำงานประสานกันนะครับเพื่อที่จะให้ผลักดันให้น้องเขาสามารถที่จะชูตรงนี้แล้วก็ทำ skill นี้ให้มันได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเป็นอาชีพในอนาคตได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะการเรียนของพวกเราเองเนี่ย ก็คือเรียนเพื่อที่เราสามารถที่จะไปใช้ชีวิตและประกอบอาชีพแล้วก็มีอาชีพยั่งยืนยาวนานได้ในอนาคตนะครับงั้นแสดงว่าหลักๆของเราที่เราควรมองเองก็คือ1เราต้องรู้ว่าเราจุดเด่นอะไรนะครับก็คือต้องให้น้องๆรู้ว่าเรามีจุดเด่นอะไร2เรามีจุดอ่อนอะไร3ก็คือเราต้องรู้ว่าเราอยากมีเส้นทางไปทางไหนชอบทางไหนนะครับไอ้การว่าคำว่าชอบทางไหนเนี่ยอันเนี้ยเริ่มต้องรู้จักตัวเองและค้นหาตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทำกิจกรรมเยอะๆนะครับเจอเพื่อนเยอะๆหรือว่าอ่านหนังสือเยอะๆเพราะว่าบางคนก็มาทางสายวิชาการบางคนก็มาทางสาย activity หรือว่าการลงมือทำอันเนี้ยก็ต้องทำเยอะๆให้เขาไปเจอนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะมีโลกโซเชียลหรือว่าโลกพวกอุปกรณ์มือถือเนี่ยมันทำให้การ ค้นหาตัวเองของเขาเนี่ยมันเริ่มเบลอมันเริ่มไม่ได้ทำมากขึ้นเริ่มไม่ได้ค้นหาก็จะอยู่กับพวก device พวกนี้เยอะเกินไปอันนี้มันเป็นความน่ากลัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาได้เข้าใจไอ้พวกนี้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ อีกอันนึงก็คือความสามารถในการ adapt ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ได้ตลอดเวลา อันเนี้ยส่วนตรงนี้เนี่ยมันคือไม่ใช่เชิงวิชาการแล้ว มันคือเป็นเชิงการใช้ทักษะใช้ skill แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ความสามารถนะครับ ตรงนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยความมันต้องเอาใช้ในการทำงานในอนาคตด้วย ซึ่งก็คือการทำงานอยู่ร่วมกัน การ adapt การเรียนรู้ตลอดชีวิตไอ้พวกนี้ครับมันเป็น skill ที่มีความสำคัญมากกว่า หลักพวกตัววิชาการเอง ตัวเนื้อหาวิชาการเองด้วยซะด้วยซ้ำนะครับงั้นแสดงว่าการเรียนของโลกปัจจุบันและโลกอนาคตเนี่ยก็ต้องเอามาคลี่พ่อแม่ผู้ปกครองเอามาคลี่ให้เห็นครับว่าอะไรคือสิ่งที่ บ้านเราอยากจะไป อะไรคือสิ่งที่เราจะพาน้องเข้าไป อะไรคือสิ่งที่ไปดู at goal ครับหรือว่าตั้งเป้าไว้ว่าตัวเขาเองก็คือ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในอนาคต แล้วก็สามารถมีงานทำสามารถที่จะเลี้ยงดูชีวิตและเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้ในอนาคตนะครับ อันเนี้ยก็ต้องไปวางเป้าว่าเป้าของแต่ละบ้านเป็นแบบไหน อยากให้เขาเป็นแบบไหน เพราะบางคนเขาอยากตั้งเป้าว่าให้ลูกเป็นหมอ แล้วเด็กเอาหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่ หรือว่าอยากให้ไปเป็นนัก วิทยาศาสตร์ระดับโลกไงก็แล้วแต่ถ้าเด็กเขาอยากไป ก็อันนี้ก็ต้องเป็นเป้าของแต่ละคนไปครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็คืออยากให้น้องๆเขาได้ค้นพบตัวเองตั้งแต่ต้น แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็มาเล่าให้พวกเราฟังกันแล้ว แล้วก็ลองดูว่าสามารถเอาไปปรับใช้กับนักเรียนของตัวเอง ลูกๆของตัวเอง หรือว่าพี่น้องของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ก็ลองสู้ๆดูครับ ผมว่าระดับม.4 ม.5 ม.6 คือช่วงเวลาที่เป็นช่วง prime time ที่เราสามารถที่จะ encourage เขา ผลักดันเขาดูแลเขา แล้วก็ให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ อย่างยั่งยืน เรียนรู้ในสังคมได้ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เข้ากับสังคมได้ แล้วก็สามารถที่จะ adapt ตัวกับสังคมได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งนะครับ แต่เราต้อง blending แล้วก็ move forward ไปกับสังคมได้ โอเค วันนี้เราก็ฝากกันไว้อยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ